สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
คุณผู้ชมคะการเลือกซื้อเนื้อหมูที่ดีมีคุณภาพและปลอดภัย ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญในการประกอบอาหารหลาย ๆ เมนูเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าการที่เราจะได้เนื้อหมูที่ดีมีคุณภาพ เพื่อให้ได้อาหารที่มีคุณภาพดีตามไปด้วยนั้นเนี่ยจะมีวิธีการในการเลือกซื้ออย่างไรกันบ้าง วันนี้ค่ะเขาก็เลยจะพาไปดูผู้ผลิตเนื้อหมูของไทย ที่เขาได้มีการจัดการฟาร์มให้มีระบบการจัดการที่ดี ที่ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้เลยว่าจะได้เนื้อหมูที่สดสะอาดและปลอดภัยอย่างแน่นอน จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันค่ะ
เนื้อหมูเป็นเนื้อสัตว์ลำดับต้นๆที่ผู้คนทั่วโลกนิยมรับประทานกันมาก โดยในแต่ละปีทั่วโลกมีการผลิตสินค้าจากเนื้อหมูออกมาจำนวนมาก โดยข้อมูลจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติระบุว่าแนวโน้มการผลิตเนื้อหมูของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่หก ต่อปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การผลิตมีปริมาณรวม เก้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านตัน ประเทศจีนยังคงเป็นผู้ผลิตสุกรรายใหญ่ที่สุด มีปริมาณการผลิต สามสิบแปด ล้านตัน รองลงมาได้แก่สหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา และบราซิลค่ะ ในหลายปีที่ผ่านมาทั่วโลกประสบภาวะเนื้อหมูขาดแคลนจากโรคระบาดในสุกร แต่ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวที่มีมาตรการที่ควบคุมอย่างได้ผล ทำให้ไทยสามารถส่งออกสุกรมีชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยผลิตสุกรได้ ยี่สิบจุดสี่ห้า ล้านตัว ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ในปีที่ผ่านมาไทยสามารถส่งออกสุกรได้ร้อยละ สิบห้าจุดสองห้า แบ่งเป็นสุกรมีชีวิตร้อยละ สิบสองจุดเก้าเก้า และเนื้อหมูแปรรูปร้อยละ สองจุดสองหก สำหรับสุกรมีชีวิตส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่ กัมพูชา เวียดนาม สปป.ลาว และเมียนมา ส่วนเนื้อหมูแปรรูปส่งออกไปยังญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ และเมียนมาค่ะ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติได้ประกาศราคาขายสุกรหน้าฟาร์ม อยู่ระหว่าง หก หกสิบแปดถึงแปดสิบ บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในภาคตะวันตกและภาคใต้จะถูกที่สุด เนื่องจากปริมาณสุกรที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการในพื้นที่ ขณะที่ภาคเหนือมีราคาแพงสุด เนื่องจากปริมาณสุกรที่ผลิตได้น้อยกว่าความต้องการนั่นเองค่ะ และทุกครั้งที่ผู้ประกอบการสุกรประสบภาวะขาดทุน สาเหตุหลักมาจากราคาขายหน้าฟาร์มต่ำกว่าต้นทุน เนื่องจากปริมาณสุกรล้นตลาด เช่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฟาร์มที่บริหารจัดการไม่ดีก็จะต้องเลิกกิจการไปคงเหลือแต่มืออาชีพเท่านั้นค่ะ ในอนาคตคาดว่าการผลิตเนื้อหมูทั่วโลกจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งหก ล้านตัน จาก เก้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด ล้านตันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากหลายประเทศเริ่มมีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และราคาที่เพิ่มสูงขึ้นจะจูงใจให้เกษตรกรขยายการผลิตเพิ่มขึ้นค่ะดังนั้นกระทรวงพาณิชย์ต้องมีการทบทวนทุกอย่างให้สอดคล้องกับต้นทุนอย่างรอบด้าน ตามสถานการณ์จริง และปล่อยให้กลไกตลาดทำงาน ซึ่งจะเกิดสมดุลเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรน้อยที่สุดค่ะ คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะ ว่าเนื้อหมูมีไขมัน มีโอเมก้า สาม สูง หรือที่รู้จักกันในชื่อหมูชีวาที่ ซี พี เอฟ พัฒนาสายพันธุ์พิเศษขึ้นโดยเฉพาะ มาจากการเลี้ยงด้วย superfood ได้แก่โอเมก้า สาม flaxseed fish oil และสาหร่ายทะเลน้ำลึกทำให้หมูชีวาสามารถสะสมโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นไขมันดีเพื่อสุขภาพได้สำเร็จค่ะ รวมถึงการเลี้ยงในฟาร์มมาตรฐานปศุสัตว์โอเค ของกรมปศุสัตว์ไม่มีการใช้สารเร่งการเจริญเติบโต ปราศจากสารเร่งเนื้อแดง และไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดการเลี้ยงดู จึงมั่นใจได้ว่าเนื้อหมูชีวาปลอดภัย และประกอบด้วยสารอาหารที่มีคุณค่ามากมายเลยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะพาไปชมระบบการจัดการฟาร์มสุกรที่ดีมีประสิทธิภาพ สดสะอาดและปลอดภัยกับผู้บริโภค จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้า จี การันตีด้วยรางวัลผู้นำ ห้าจี ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะว่าโลกของเราเนี่ยมีเนื้อสัตว์มากมายหลายชนิด แต่ทำไมเราถึงเห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเนื้อหมูมากกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งโปรตีนหลักของมนุษย์มายาวนานหลายปี แล้วที่สำคัญนะคะ การเลี้ยงสุกรเลี้ยงได้ง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วอีกด้วยล่ะค่ะ
เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมโลกของเราถึงมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสุกรมากกว่าสัตว์อื่นๆ ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ก็กินเนื้อสัตว์อีกหลากหลายชนิด แต่ทำไมหมูถึงเป็นเนื้อสัตว์หลักที่มนุษย์เราบริโภค นั่นก็เพราะว่าเนื้อหมูเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี เป็นสัตว์ที่โตเร็ว ขยายพันธุ์เร็ว เลี้ยงง่าย จึงมีการหันมาเลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อมากขึ้น และกลายเป็นแหล่งโปรตีนหลักของมนุษย์มายาวนานหลายพันปีเลยค่ะ จนมายุคปัจจุบันการผลิตเนื้อหมูเพื่อการบริโภคได้ถูกยกระดับให้มีมาตรฐาน พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาหลากหลายรูปแบบที่มีความสด สะอาดและปลอดภัย ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมน สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค และเพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพ โดยผู้นำธุรกิจสุกรโลกอย่างบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงสุกร ได้เดินหน้านำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ควบคู่กับการเลี้ยงตามหลักสวัสดิภาพสัตว์สากล หรือการที่สัตว์ได้รับการเลี้ยงดูให้มีความเป็นอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม โดยยึดหลักอิสระ ห้า ประการ หรือ Five Freedoms ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สนับสนุนให้สัตว์อยู่ด้วยความสะดวกสบาย ได้รับอาหารอย่างเพียงพอ และแสดงออกทางพฤติกรรมของสัตว์ได้อย่างอิสระ ส่งผลให้สัตว์สุขภาพดีค่ะ คุณผู้ชมคะ การผลิตเนื้อหมูเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับโลกควบคู่ไปกับการเลี้ยงสัตว์ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์สากลนั้นจะเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ค่ะเราไปไขข้อสงสัยกันนะคะ กับนายสัตวแพทย์ดำเนินจตุรวิทวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านบริการวิชาการสุกรจาก ซี พี เอฟ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
จากการที่ ซี พี เอฟ ได้ดำเนินการในการเลี้ยงสุกรเพื่อให้ได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยตามหลักสวัสดิภาพสัตว์สากลเป็นอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวผมขอเริ่มจากเป้าหมายของ ซี พี เอฟ ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารนะครับที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
เวลาพูดถึงอาหารปลอดภัย นั่นหมายถึงว่าอาหารของเราเนี่ยจะต้องปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง อย่างเช่นสารเร่งเนื้อแดง
อืม
หรือยาปฏิชีวนะตกค้าง
ค่ะ
เพื่อให้การดำเนินการของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จในการผลิตอาหารปลอดภัย เราเลยจึงเริ่มจากนโยบายแรกที่เราจะทำก็คือนโยบายด้านสวัสดิภาพสัตว์ก็คือการเลี้ยงสัตว์ให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ อื
ตามหลัก
ม
Five Freedom หรืออิสระ ห้า ประการ
ค่ะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงสุกรให้เกิดความแข็งแรงค่ะคุณหมอคะเรามีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
อย่างที่บอกนะครับเราเราพยายามพัฒนาระบบสวัสดิภาพสัตว์ให้เขามีความแข็งแรง ซี พี เอฟ ของเราเนี่ยครับเราก็เป็นเราก็ร่วมมือกับภาควิชาจุลชีววิทยาที่ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในการตรวจวิเคราะห์ว่าโปรไบโอติกที่เราเอามาใช้ทั้งหมดมันจะต้องปลอดจากยีนดื้อยา
ค่ะ อืมค่ะเรียกว่าก็คิดค้นมาโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะใช้ในการเลี้ยงสุกรในฟาร์มของเรา
ครับ ครับใช่ครับ
คุณหมอคะแล้วถ้าเกิดว่าเราได้มีการดำเนินการในการเลี้ยงสัตว์ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์แบบนี้อย่างต่อเนื่องคิดว่าจะเกิดผลดีอย่างไรเกิดขึ้นบ้างอะคะ
อันดับแรกนะครับเกิดผลดีกับผู้เลี้ยงในฟาร์มก่อนเลยถ้าเกิดเราเลี้ยงหลัก สุกรตามหลักสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย ก็คือว่า ผู้เลี้ยงจะรู้สึกสบายใจว่าเราไม่ได้ทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานใดๆก็แล้วแต่นะครับและนอกจากนั้นนะครับภาพลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยจะมีองค์กรหนึ่งเขาเรียกว่า Business Benchmark on Farm Animal Welfare ซึ่งทำหน้าที่ประเมินบริษัทชั้นนำในระดับโลกของเราถึง
อืม
ระดับของการปฏิบัติตามหลักสวัสดิภาพสัตว์
ค่ะ
ซึ่ง หน่วยงานนี้นะได้ประเมินในปีที่ผ่านมาได้ประเมินบริษัทชั้นนำทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาเลือก ซี พี เอฟ นะครับในการประเมินโดยจะดูจากนโยบายด้านสวัสดิภาพสัตว์ที่เรามีนะครับแล้วก็การกำกับดูแลให้เป็นไปตามหลักสวัสดิภาพสัตว์แล้วก็การรายงานผลนะครับตามสื่อต่างๆว่าเราได้ดำเนินการอย่างจริงจังซึ่งเขาจะแบ่งระดับออกเป็นหกระดับด้วยกันคือ tier หนึ่งคือผู้นำด้านสวัสดิภาพสัตว์ในระดับโลกกับ tier หกนะครับคือระดับ ระดับสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
ไม่มีความชัดเจน
อา
ทั้งด้านนโยบายและการปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ในปีแรกนะครับของ ซี พี เอฟ สองพันสิบหก เราถูกประเมินเป็นปีแรกในปีนั้นเราได้ tier หก
อา
นะครับแต่ด้วยการที่เรามุ่งมั่น
เป็นช่วงเริ่มต้น
ที่เราพัฒนาเพราะเรายังไม่รู้ว่าเกณฑ์แล้วก็วิธีการแล้วเราก็พัฒนามาเรื่อยๆและล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับเราขึ้นมาระดับ tier สาม
อา
นะครับใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัทซึ่งเหล่านี้มันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีว่าผู้บริโภคนะครับจะได้มั่นใจว่าเราเลี้ยงสัตว์ นะครับเราไม่ได้ทำให้เขาทุกข์ทรมานนะครับเราเลี้ยงให้เขามีความสุขนะครับตลอดตั้งแต่เกิดมาจนถึงส่งโรงชำแหละจนเป็นเนื้อที่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคที่เราพูดมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นนะครับ
ค่ะโอ้โฮอย่างวันนี้นะคะเราก็ได้ไขข้อข้องใจรวมไปถึงได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้แล้วว่าเนื้อหมูของเรานั้นเนี่ยนอกจากจะมีความสดสะอาดปลอดภัยแล้วก็ยังมีการเลี้ยงตามหลักสวัสดิภาพสัตว์อย่างแท้จริงเลยด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งหัวใจสำคัญที่มาควบคู่กับการเลี้ยงตามหลักสวัสดิภาพสัตว์สากลคือ ระบบการป้องกันโรค เป็นระบบการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ฟาร์มที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ประกอบไปด้วยการเลี้ยงสุกรในโรงเรือนระบบปิด ป้องกันสัตว์พาหะทั้งหนู นก แมลงต่างๆ โดยวัตถุดิบต่างๆที่นำมาใช้ภายในฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นอาหารและน้ำ จะมีการตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาได้พร้อมกันนี้ยังมีการควบคุมรถขนส่งและพนักงานทุกคนต้องผ่านระบบฆ่าเชื้อ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเข้าออกจะไม่เป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ฟาร์ม เรียกได้ว่าระบบนี้สร้างมาเพื่อตอบโจทย์อาหารปลอดภัยอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ และถ้าหากเราลงลึกไปถึงการเลี้ยงดูแล้วเราก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ซี พี เอฟ มีระบบการบริหารฟาร์มเลี้ยงสัตว์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยระบบสมาร์ทฟาร์ม สามารถบริหารจัดการฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลา โดยได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี สามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมภายในฟาร์มเบื้องต้นได้ มีระบบให้อาหารอัตโนมัติที่ติดตั้งในฟาร์มของเกษตรกรครบแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ เพื่อให้คนเข้าสัมผัสตัวสัตว์น้อยที่สุดและยังเริ่มใช้ระบบ Sound Talk ซึ่งเป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่ติดตั้งในโรงเรือนเลี้ยงสุกร เพื่อตรวจวัดเสียงไอ ถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยติดตามสุขภาพสุกร เพื่อให้ได้เนื้อสุกรที่มีคุณภาพดี และลดการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการทำอุตสาหกรรมย่อมมีขยะหรือของเสียเกิดขึ้น ทำให้มีการยกระดับการบริหารจัดการฟาร์มสุกร สู่มาตรฐาน Green Farm เปลี่ยนของเสียภายในฟาร์มเลี้ยงหมูสู่พลังงานสะอาด โดยได้พัฒนาและใช้ระบบการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสุกร หรือไบโอแก๊ส ซึ่งสามารถนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ภายในฟาร์ม ช่วยลดต้นทุนด้านไฟฟ้าถึงร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ อีกด้วยค่ะ จึงไม่ต้องห่วงเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ เมื่อสุกรทุกตัวผ่านการเลี้ยงดูอย่างดีด้วยมาตรฐานระดับสากลแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการนำสุกรตรวจสุขภาพก่อนการนำออกจากฟาร์มค่ะ โดยสุกรที่มีความแข็งแรงและสุขภาพสมบูรณ์ จะนำเข้าสู่กระบวนการเชือดชำแหละที่ได้มาตรฐาน ผ่านการตรวจรับรองโดยกรมปศุสัตว์ ซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ด้วยการแขวนซากบนระบบราวแขวน ในกระบวนการผลิตทั้งระบบ ทำให้ซากไม่สัมผัสกับพื้น ช่วยตัดวงจรของเชื้อโรคที่อยู่ตามพื้นได้ รวมถึงห้องชำแหละและห้องจัดเก็บเนื้อสัตว์ถูกจัดไว้อย่างเหมาะสมตามหลักสุขาภิบาลค่ะ หลังจากนั้นจะมีการลดอุณหภูมิโดยการแช่เย็นแบบรวดเร็วหรือ Quick Chill ซึ่งมีข้อดีก็คือป้องกันการเกิดลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ อย่างเช่นเนื้อสีซีดหรือของเหลวในกล้ามเนื้อไหลซึมออกมา และยังเป็นการควบคุมการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์อีกด้วย จากนั้นซากหมูที่ถูกลดอุณหภูมิแล้วจะถูกเข้าสู่ขั้นตอนการตัดแต่งเป็นชิ้นส่วนย่อยต่างๆ ภายในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิ แล้วจึงบรรจุในบรรจุภัณฑ์แบบต่างๆ เพื่อจำหน่ายเตรียมเสิร์ฟถึงมือผู้บริโภคค่ะ
คุณผู้ชมได้เห็นกระบวนการแปรรูปเนื้อหมูกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราไปดูกันว่าการยกระดับจุดจำหน่ายเนื้อหมูให้ได้มาตรฐาน รวมไปถึงเทคนิคง่ายๆในการเลือกซื้อเนื้อหมูให้ถูกสุขอนามัยจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
หลายคนคงเข้าใจว่าเนื้อหมูที่สดสะอาดปลอดภัยต้องมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานเท่านั้น แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่หลายคนมองข้ามก็คือการขนส่งก่อนถึงผู้บริโภคค่ะ โดยทาง ซี พี เอฟ ได้ให้ความสำคัญในการรักษาคุณภาพของเนื้อหมูระหว่างส่งถึงจุดจำหน่าย ที่ขนส่งด้วยรถห้องเย็นที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ รวมถึงจุดจำหน่ายที่ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันจุดจำหน่ายหลายแห่งเริ่มพัฒนาให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ
เวลามาซื้อของที่สโตร์นะคะ หนูก็จะตรงมาที่บูธ ซี พี ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าหมู ซี พี เนี่ยมีความสดสะอาด แล้วก็น่าทานมากๆค่ะ แล้วก็พอเวลานำไปประกอบอาหารเนี่ยก็อร่อยค่ะ แล้วเราอ่ะก็เชื่อว่าหมู ซี พี เนี่ยปลอดสารเร่งเนื้อแดง แล้วก็เวลาทานก็รู้สึกปลอดภัยมากๆค่ะ เคล็ดลับการเลือกหมูของหนูนะคะ ก็คือจะเลือกเนื้อหมูที่แดง ชิ้นสวยน่าทานค่ะ
เวลามาที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ เราก็จะมองหาบูธของ ซี พี เลย เพราะเราจะมั่นใจว่าหมูของ ซี พี เนี่ยเป็นหมูที่สดสะอาดปลอดภัย ปราศจากสารเร่งเนื้อแดง ปราศจากยาปฏิชีวนะค่ะ แล้วก็คุณภาพก็คือมีสีที่สวยงาม เปอร์เซ็นต์มันที่แบบพอดีเหมาะแก่การนำไปประกอบอาหารสำหรับคนในบ้านแล้วก็ตัวเองทานค่ะ
การสังเกตจุดจำหน่ายที่ดีก็คือ ต้องสะอาดถูกสุขอนามัย ที่วางเนื้อหมูมีความสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า หกสิบ เซนติเมตรค่ะ มีตู้เก็บที่ป้องกันการปนเปื้อน และไม่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์พาหะ ที่สำคัญจุดจำหน่ายควรจะต้องมีก็คือตู้แช่เย็นสำหรับเก็บสินค้า เพราะว่าการแช่เย็นที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส ความเย็นระดับนี้จะช่วยลดกิจกรรมของเชื้อจุลินทรีย์ รวมถึงเอนไซม์ในเนื้อสัตว์ เพื่อไม่ให้เนื้อเกิดการเสื่อมเสียระหว่างรอจำหน่าย จึงถือเป็นการยืดอายุการจัดเก็บให้นานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จึงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการแช่เย็นเนื้อหมูถือเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาคุณภาพของเนื้อ ช่วยให้อาหารปลอดภัย และช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตของคนไทย โดยมีผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเป็นส่วนสำคัญ ที่ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจสุกร ซี พี เอฟ ในการเป็นผู้ผลิตเนื้อหมูปลอดภัยที่ใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อส่งเนื้อหมูคุณภาพถึงมือผู้บริโภค สมกับเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกว่าจะได้เนื้อหมูที่เรานำมารับประทานกันจะต้องผ่านกระบวนการที่พิถีพิถันตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจนถึงการผลิตและแปรรูปเนื้อหมูให้สดมีคุณภาพสะอาดไร้สารเร่งเนื้อแดงตลอดการเลี้ยงดูก่อนจะส่งตรงถึงมือผู้บริโภคทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกษตรนิวเจนของเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากอีกต้องคอยติดตามค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ